สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รักทั้งหลาย ช่องศรีคงรักษ์ วันนี้กระผมได้นำพระ สมเด็จวัดระฆัง ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างไว้ เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ องค์แบบนี้ จะพบเจอได้น้อยมากนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็น เป็นพระ พิมพ์เล็บมือ และด้านหลังก็จะมีหูร้อยสำหรับแขวนหรือเรียกพระ หูไหนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนก็คือ ถ้าจะเอาไปแขวนเนี่ยต้องมัดด้วยลวด เพราะการเลี่ยมกรอบสมัยก่อนจะไม่มีนะครับการใช้พระก็คือจะมีการแขวน เพื่อให้พระเนี่ยได้สัมผัสกับผิว เพราะจะได้สัมผัสกับพุทธคุณ คนโบราณเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ สำหรับสภาพโดยรวมด้านหน้าองค์นี้ก็ จะลงรักดำ และมีรักแดงบ้าง เล็กน้อย องค์พระ ก็จะ ค่อนข้างสูงชะลูด แลดูสวยสดงดงาม ซุ้ม แก้วหรือซุ้มผาหวาย ซุ้มครอบแก้วหรือซุ้มผาหวายก็จะแลดูสมดุลนะครับ ก็เป็นยุคต้นนะครับ ยุคต้นก็เนื้อพระก็จะเป็นเนื้อผงผสมข้าวสุก ผงเกสรผงใบลานผงดำผงตะไคร่เจดีย์ น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเคี่ยว เนื้อแห้งก็จะขาวบางองค์ก็จะขาวอมเหลือง มีความแข็งแกร่ง และส่วนผสมหลักที่จะขาดเสียไม่ได้ก็จะเป็น ผงวิเศษทั้ง5นะครับผงวิเศษทั้ง5ก็จะมีผงปัทมัง พุทธคุณก็อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดกำบังกายล่องหนหายตัวเป็นตบะเดชะจังงังป้องกันพยันตรายทุกประการ ผงที่สองก็ผงอิชิเจ เป็นเสน่ห์นะครับ ผงที่สามก็ผงตรีนิสิงเห ป้องกันคุณไสยและพูดผีปีศาจการกระทำย่ำยีทั้งคุณผีคุณคนได้ทุกประการเป็นตบะเดชะมหาอำนาจ คงกระพันชาตรีทั้งคมอาวุธและป้องกันสัตว์ร้าย ยันตรีนิสิงเหใช้ป้องกันบ้านเรือนให้พ้นจากอาถรรพ์ต่างๆ ป้องกันอวมงคลโรคภัยไข้เจ็บ ผงที่4ผงมหาราช เป็นมหานิยมอำนวยความเจริญรุ่งเรืองและเป็นเสน่ห์ ผงอันนี้นะครับที่ทุกคนต้องการเพราะว่า ต้องการความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานธุรกิจต่างๆความเจริญรุ่งเรืองก็หมายถึงความร่ำรวยนั่นเองนะครับ และผงสุดท้ายก็ผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณนู่นก็มีพุทธคุณครอบจักรวาลสมชื่อนะครับคุ้มครองป้องภัยเมตตามหานิยม ผงหลักของสมเด็จพุทธาจารย์โตจะเป็นผงทั้ง5เนี่ยแหละครับเขาเรียกว่าผงวิเศษทั้ง5นะครับ เพราะฉะนั้นพระ สมเด็จของพุทธาจารย์โตจึง มีพุทธคุณที่สูง หรือเรียกว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับใครได้มีได้ครอบครองถือว่าเป็นบุญญาธิการเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับองค์นี้ให้ชมด้านหลังยังไม่ได้ชมด้านหลังเลยนะครับนี่นะครับที่เขาเรียกว่าหูไหนะครับเนี่ย เขาจะทำ มีเจาะรูไว้นะครับมีรอยนิ้วมือด้วยนะครับ เนื้อเป็นเนื้อสีขาวเห็นได้ชัดนะครับจากการ กระเทาะอยู่บริเวณด้านข้างนี่นะครับ นี่ครับมีรักดำผสมรักแดง เป็นที่สวยสดงดงามและหายากยิ่งนะครับพิมพ์แบบนี้ ใครมีไว้ครอบครองถือว่าเป็นผู้มีบุญนะครับอธิษฐาน ขอบารมีของสมเด็จโตได้เลยนะครับ ถ้าใครขยันสวดชินบัญชรก็จะได้รับพุทธคุณที่สูงยิ่ง มีพระด้วยแล้วสวดคาถาชินบัญชรได้อีก ก็เป็นเท่าทวีคูณนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็ลองหัดท่องหัดสวดกันดูนะครับแรกๆก็ดูหนังสือไปก่อน พอท่องประจำมันก็จะเข้าไปในสมองเข้าไปในจิตใต้สำนึก อยู่ที่ความตั้งใจของเรานะครับไม่มีอะไรเกินความพยายามความเพียรของมนุษย์ได้ ถ้าใครสวดได้ก็จะเป็นอานิสงส์ที่สูงยิ่งไม่ว่าคุณจะไป ผจญเหตุผจญภัยที่ไหน ถ้าได้สวดคาถานี้ก็จะไม่มีความเกรงกลัวจะมีความกล้าหาญ ป้องกันภูตผีอะไรต่างๆ ก็จะไม่กล้ามาย่ามกรายกับเรานะครับ เพราะกับผม ก็ได้ใช้คาถานี้ตลอด ในเวลาที่กระผมไปในที่เปลี่ยวในที่น่ากลัวคาดว่าจะมีภูตผีปีศาจ หรือว่าการเดินทางการ ขับรถ ขับเรือขับเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราภาวนาสวดท่อง อยู่ทุกขณะเนี่ยก็จะได้อานิสงส์ที่สูงส่ง เพราะยิ่งสวด ท่านก็จะยิ่งช่วยปกป้องปกปักรักษาให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงและมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สารพัด เขาเรียกฝอยท่วมหลังช้างก็ไม่หมดนะครับสำหรับพุทธคุณ ของคาถาชินบัญชรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีคงรักนะครับกระผมยังมีพระอีกมากมายที่จะเอามาให้ดูให้ชมกัน ให้ศึกษากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ